I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับจอยซี่จาก INCARS Channel อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่หนองค้อเซอร์กิตนะคะ กับ Mitsubishi Xpander ซึ่งกระซิบบอกเลยนะคะว่ารอบนี้เนี่ยเขามาแบบใหม่เลยเป็น เอช อี วี นะคะ ทั้ง สอง รุ่นเลยก็จะมีเป็น Xpander แล้วก็ Xpander Cross นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีความพิเศษแปลกใหม่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ ไปเลยค่ะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few.
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน Mitsubishi Xpander เอช อี วี แล้วนะคะ เดี๋ยวสถานีต่อไปเนี่ยเราจะไปลองนี่เลยค่ะ สลาลอม แล้วก็ลองหมุน แล้วก็ลงโคลนด้วยนะคะ เราจะมาทดสอบสมรรถนะของคันนี้กันนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางมีทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้พาเราไปดูแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสลาลอม เราก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเลยนะคะ เราจะเข้าซ้ายก่อนถูกไหม
เราจะใช้ช่องนี้แล้วก็ไปซ้ายเลยครับ
ไปนี้เนาะ โอเคค่ะ
ใช่ครับ ทางนี้แล้วไป
โอเค
คือกรวยชี้ไปทางไหนให้เราไปทางนั้น
ไปทางนั้นเนาะโอเค
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าสมรรถนะเป็นไง ไปเลยค่ะ อันนี้เราจะอยู่ที่เป็นสลาลอม เราใช้โหมดปกติก่อนนะคะ
If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
นี่นะคะ เราจะใช้อยู่ในโหมดปกติ ซึ่งเราก็จะยังไม่ได้ใช้เป็นอันนี้ถูกไหมคะแล้วก็
ใช่ครับทางนี้เลยครับ
เราจะเปลี่ยนโหมด
ด้านนี้เลยครับวนเลยครับ อ่า ยัง ยังไม่เปลี่ยนครับวนสองรอบเลยครับ
ทีนี้เราจะใช้วนสองรอบนะคะ ก็จะสัมผัสได้ว่ารถควบคุมได้อยู่ในระยะโอเคเลยนะคะ ก็คือสองรอบ แล้วเราก็จะกลับไปที่สลาลอมอีกทีหนึ่ง
เราหยุดรถก่อนนะครับหยุดรถก่อนครับหยุดรถเดี๋ยวเราจะหมุนต่อสองรอบนะครับเปลี่ยนเป็น gravel ครับ
อ่ารถก่อน อ่าต่อ ค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้เป็น gravel นะคะ โอเค
ครับแล้วหมุนต่อสองรอบครับ
ค่ะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it
ตอนนี้เราก็ใช้โหมดของ gravel นะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันแตกต่างกันจริงๆ ก็คือ gravel เนี่ยจะทำให้การควบคุมของรถเนี่ยดีดีขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใช้สองรอบ คือแตกต่างจริงๆนะคะ
ครับ ออกได้เลยครับ
โอเคเราไปเลยนะคะ
ครับครับผม
ซ้ายนะคะ
นี่ครับอ่าที่ถูกต้องครับ
นี่เนอะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะไม่รถมันจะไม่เขาเรียกว่าไม่ดิ้นได้ไหมอะพี่ได้เนอะ <laughs> มันจะดีอะดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
คือจะควบคุมได้ดีขึ้นครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จะคมขึ้นทางนี้ครับ
นี่เนาะ
นี่ครับแล้วก็หักซ้ายไปจอดรถครับ
โอเค ตอนนี้เราจะมาลุยโคลนนะ
จอดรถนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น mud ครับเปลี่ยนเป็น mud mode ครับ
เออเราจะใช้เป็น mud mode นะคะ โอเคเดี๋ยวนะคะ mud mode ก็คืออันสุดท้ายนะคะ
ใช่ครับผมรอให้อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับไปได้ครับค่อยๆไปเรื่อยๆครับเดินคันเร่งช้าๆครับโอเค
โอเค อันนี้เรา ค่อยๆไป โอเค ตอนนี้เนี่ยถ้าในถึงสถานการณ์ที่เราลุยโคลนจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น mud mode เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกถึงเจ็ดโหมดนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับตรงนี้ก็จะเลือกการขับขี่ที่ตรงกับโจทย์ของเรา
โอเคครับเดี๋ยวเราหยุดกลางเนินกลางโคลนเลยครับรอบหนึ่งแล้วค่อยๆเดินคันเร่งช้าๆครับเดินคันเร่งช้าๆครับผมโชว์สมรรถนะเลยครับ <laughs> ว่าเราไม่ติดครับ
ได้ นี่ค่ะเป็นไง เฮ้ย ไปได้ง่าย ง่ายจริงๆ พูดเลย อันนี้พูดจริงว่าเคยติดติดหล่มมาครั้งหนึ่ง
ครับผม
โอเค อันนี้เราต้องเปลี่ยนโหมดไหมคะ
หยุดอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วเปลี่ยนเป็น gravel หยุดอีกหนึ่งครั้งครับ
เดี๋ยวเราหยุดก่อนนะคะ
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็น gravel เนี่ยค่ะเจ็ดโหมดของเขานะคะ
เปลี่ยนเป็น gravel ครับ
จะเลือกได้เลยว่าพี่อยากได้อ่าทุกลูกค้าอยากได้อันไหนกดไปได้เลยค่ะ
ครับไปได้เลยครับ
ค่ะตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่
ใช่ครับ
จุดหลีกรถซ้ายนะคะพี่
ครับผม
I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เนี่ยเราได้อยู่กับเขาทั้งวันแล้วก็ได้ทดสอบทั้งตัวเป็นตัวขับปกติแล้วก็ออฟโรดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีความพิเศษและแปลกใหม่นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยจอยซี่ขอฝาก INCARS Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปที่เว็บไซต์ incar magazine dot com ได้นะคะสำหรับ วันนี้จอยซี่ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock.